สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องสัประยุทธ์ทะลุฟ้าดำเนินมาถึงเล่มที่ สามสิบ ในบทที่ หก นะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้วเซียวเหยียนของเราก็กำลังจะเข้าไปเอาเพลิงอัคนีตีสหัสนะครับที่กำลังจะโดนคุมขังจากเผ่าตำหนักเจดพูดนะครับไม่ใช่เผ่าสิจากตำหนักเจดพูดโอเคเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ บทที่หก สงครามจิตวิญญาณ อักขระยันต์พิสดารนั้นเผยชัดบนหน้าผากเพลิงอัคนีตีสหัสเซียวเหยียนที่กำลังตื่นเต้นสุดขีดพบว่าตรามังกรบนอุ้งมือตัวเองเริ่มร้อนระอุขึ้นมาขณะเดียวกันความรู้สึกอัศจรรย์พิลึกชนิดหนึ่งปรากฏขึ้นกลางใจหลังความรู้สึกอัศจรรย์พันลึกนี้ปรากฏขึ้นได้ไม่นานเซียวเหยียนงุนงงวูบตามด้วยจ้องมองเพลิงอัคนีตีสหัสจงหน้าเขม็งชั่วขณะนี้เขาคล้ายสัมผัสได้ถึงความรู้สึกของมันลางๆโฮ ช่วงเซียวเหยียนมึนงงกับความเปลี่ยนแปลงนี้เพลิงอัคนีตีสหัสที่เสื่องซึมไปในหนึ่งพริบตาเพราะการปรากฏขึ้นของอักขระยันต์ก็คืนสติแจ่มใสในเวลานี้มันคล้ายกระจ่างแจ้งถึงบางสิ่งในดวงตามังกรเปล่งแสงเย็นยะเยือกจับจ้องเซียวเหยียนเขม็งและอักขระยันต์บนหน้าผากของมันก็สว่างขึ้นเรื่อยๆประสบกับสายตาดุดันของเพลิงอัคนีตีสหัสเซียวเหยียนใจสั่นสะท้านเขารู้ช่วงเวลาล่อแหลมสูงสุดกำลังจะมาถึง เหมือนกับที่จือเหยียนบอกหากตนไม่อาจกำราบเพลิงอัคนีตีสหัสเช่นนั้นก็จะถูกมันกำราบและเรื่องทำนองนี้ก็คือสิ่งที่เซียวเหยียนไม่อนุญาตให้เกิดขึ้นเป็นอันขาด มาเถอะข้าอยากดูนักเจ้าจะดุร้ายปานใด ชั่วขณะนี้จำต้องตัดสินใจชี้ชะตาแล้วเซียวเหยียนไม่ใช่คนดีมีเมตตาธรรมยามนั้นแววตาคมวาวเขากลืนกินไฟวิเศษมาแล้วสองชนิดหรือวันนี้จะจัดการเพลิงอัคนีตีสหัสไม่ได้ โฮ เพลิงอัคนีตีสหัสแงนหน้าคำรามอักขระยันต์บนหน้าผากครั้นเป็นรัศมีสีทองราวกับดวงอาทิตย์สว่างแจบจะแสบตาค่อยๆเลื่อนลอยขึ้นฟ้า คอยหลังอักขระยันต์เปล่งแสงแรงกล้าความรู้สึกอัศจรรย์พันลึกในใจเซียวเหยียนยิ่งทวีความรุนแรงครู่ใหญ่ผ่านไปเบื้องหน้าสายตาพร่าพรายสติเลื่อนลอยรอเมื่อตื่นขึ้นจากภวังค์อีกครั้งปรากฏขึ้นในอาณาเขตผืนหนึ่งซึ่งไม่เคยเห็นมาก่อนที่นี่อบอวลด้วยเปลวเพลิงสีม่วงดำรอบด้านและร่างเขาก็สถิตอยู่ท่ามกลางทะเลเพลิงอันกว้างใหญ่สุดตานี้ มนุษย์ที่โง่เขลา ในเปลวเพลิงสีดำม่วงจู่ๆมีเสียงมังกรกร้าวเกรี้ยวแว่วมาตามด้วยกระแสลมกระโชกแรงมังกรขนาดมโหฬารตัวหนึ่งค่อยๆลอยขึ้นจากทะเลเพลิงจากนั้นขดตัวกลางอากาศสายตาดุร้ายจ้องมองที่เซียวเหยียนสายตาเซียวเหยียนแน่วนิ่งบนร่างมังกรยักษ์สีดำม่วงตัวนั้นอึดใจถัดมาสูดอากาศร้อนเผาเฮือกหนึ่งยามนี้ค่อยกระจ่างแจ้งที่นี่คืออาณาเขตจิตวิญญาณของเพลิงอัคนีตีสหัสมันต้องการช่วงชิงอำนาจสั่งการตรามังกรจากนั้นจะครอบงำเขา การประลองจิตวิญญาณเซียวเหยียนยกฝ่ามือขึ้นเหลือบมองฝ่ามือที่พร่าพรายแวบหนึ่งบนหน้ากลับนิ่งสนิทดุจบ่อน้ำโบราณสมาธิจิตขยับวูบพลังจิตวิญญาณอันลึกล้ำแก่กล้าก่อตัวขึ้นเป็นรูปฐานบัวใต้ร่างจากนั้นเขานั่งขัดสมาธิลงไปลูกตาดำจัดจับจ้องเพลิงอัคนีตีสหัสในทะเลเพลิง ว่วงหัวเราะเสียงเย็นเดรัจฉานมีชั้นเชิงอันใดก็ใช้ออกมาเถอะ พอฟังเพลิงอัคนีตีสหัสแผดเสียงคำรามลั่นภายใต้เสียงคำรามของมันเปลวเพลิงสีดำม่วงพลันลุกโหมอย่างบ้าคลั่งแล้วพุ่งทะลักมาทางเซียวเหยียนอย่างมืดฟ้ามัวดินพลานุภาพนั้นน่าตระหนกสุดขีด ประสบกับการโจมตีอันดุเดือดของเพลิงอัคนีตีสหัสเซียวเหยียนกลับสีหน้าราบเรียบผิดวิสัยในเวลาเช่นนี้สิ่งประชันกันหาไม่ใช่จิตวิญญาณแต่เป็นจิตใจอันเด็ดเดี่ยวใครสามารถยืนหยัดถึงซ้ายที่สุดก็คือผู้ชนะการเคี่ยวกรำนับแรมปีมอบความเยือกเย็นและทรหดดุจขุนเขาที่ยากจะสั่นคลอนแก่เซียวเหยียนหากสู้กันจริงๆใครอยู่ใครตายยังยากจะตอบได้ เปลวเพลิงสีม่วงดำโหมทะลักมาม่านอัคคีสีเขียวหยกค่อยๆแผ่กระจายจากในกายเซียวเหยียนก่อนกลายเป็นโคมทรงอันกลมอันหนึ่งครอบร่างกายไว้อย่างมิดชิดไม่ว่าเปลวเพลิงสีม่วงดำนั้นจะโจมตีเช่นไรล้วนไม่สะเทือนแม้แต่น้อยการชี้วัดชะตาระหว่างหนึ่งมนุษย์หนึ่งอัคคีเริ่มต้นขึ้นณบัดนี้ ในห้วงมิติเวิ้งว้างพวกเฉาอิงมองดูจากมุมไกลด้วยสีหน้าตึงเครียดปนฉงนเซียวเหยียนจู่ๆหยุดการเคลื่อนไหวกระทันหันสองตาหลับแน่นและที่ทำให้พวกนางแปลกใจก็คือมังกรไฟสีม่วงที่อยู่ตรงหน้าเซียวเหยียนซึ่งปกติดุร้ายน่ากลัวยามนี้กลับตกสู่อาการสงบนิ่งอย่างประหลาดร่างลอยคว้างกลางอากาศในลักษณะนั้นหากไม่ใช่ในกายพวกเขายังมีลมหายใจไม่ออกมานั้นน่ากลัวว่าใครๆก็จะเข้าใจว่าพวกเขาได้สูญสิ้นพลังชีวิตกันไปแล้ว เกิดอะไรขึ้นเฉาอิงขมวดคิ้วพึมพำพวกเขาคล้ายเปลี่ยนวิธีการต่อสู้ข้ารู้สึกได้เซียวเหยียนตอนนี้กำลังโยกย้ายพลังจิตวิญญาณอย่างมหาศาลและเพลิงอัคนีตีสหัสก็มีความเคลื่อนไหวบางอย่างข้าคิดว่าพวกเขาน่ากำลังทำสงครามจิตวิญญาณกระมังต้านเฉินด้านข้างเอ่ยขึ้น สงครามจิตวิญญาณงั้นเหรอเฉาอิงสีหน้าแปรเปลี่ยน สงครามจิตวิญญาณโดยปกติมีเพียงพลังจิตวิญญาณแก่กล้าถึงระดับใดระดับหนึ่งจึงสามารถต่อสู้ได้แต่การต่อสู้ชนิดนี้ค่อนข้างร้ายแรงหากพลาดพลั้งและสร้างความเสียหายแก่จิตวิญญาณอย่างไม่อาจซ่อมแซมถึงขั้นยังทำให้พลังจิตวิญญาณค่อยๆเสื่อมถอยลง ด้วยเหตุนี้ต่อให้เป็นผู้มีพลังจิตวิญญาณอันแก่กล้าที่แท้จริงก็ไม่กล้าเปิดศึกจิตวิญญาณกับผู้อื่นโดยง่าย ตอนนี้วิตกไปก็ไร้ประโยชน์ชั่วขณะนี้ไม่ว่าจะรบกวนใครก็ตามในสองคนนี้ล้วนจะเกิดผลลัพธ์ร้ายแรงทั้งสิ้นฉะนั้นได้แต่รอพวกเขายุติกันเองต้านเฉินบอก เฉาอิงขมวดคิ้วแน่นทว่าไม่มีหนทางอื่นใดนอกจากถอนใจเงียบๆขณะที่พวกเฉาอิงค้นพบความผิดปกติของเซียวเหยียนและเพลิงอัคนีตีสหัส พวกผู้เฒ่ามู่กูก็สังเกตเห็นเช่นกันยามนั้นล้วนตะลึงมึนงงแม้ไม่ทราบว่าเหตุไฉนเซียวเหยียนกับเพลิงอัคนีตีสหัสจึงเปิดศึกจิตวิญญาณแต่กลับตระหนักชัดตอนนี้คืออากาศลงโอกาสลงมือที่ดีที่สุดขอเพียงทำลายการปะทะจิตวิญญาณของเซียวเหยียนกับเพลิงอัคนีตีสหัสสองฝ่ายนั้นจะได้รับบาดเจ็บสาหัสในทันทีนี่ก็คือกระสุนนัดเดียวได้นกสองตัวชัดๆเจ้าสกัดมันไว้ข้าจะลงมือเองแววตาบูบไหว ผู้เฒ่ามู่กูกัดฟันตะโกนบอกพอฟังผู้อาวุโสชุดดำที่กำลังต่อกรกับชิวหลิงอย่างหืดจับก็ลังเลเล็กน้อยก็พยักหน้าอย่างจำใจพวกเขาเหลือเวลาไม่มากหากยังปราศจากดอกผลคงได้แต่ถอยทัพแล้ว อีกเห็นอีกฝ่ายพยักหน้าผู้เฒ่ามู่กูบังคับร่างถอยปราดทันใดเห็นผู้เฒ่ามู่กูใครจะพระพงตากการต่อสู้ชิวหลิงสีหน้าดำทะมึนขณะจะไล่ตามผู้อาวุโสชุดดำซึ่งเดิมทีสะบักสะบอมนั้นกลับปะทุการตอบโต้อย่างดุเดือดทำให้ชิวหลิงต้องรีบรวบรวมสมาธิ เฉาอิงสกัดมันไว้ถูกผู้อาวุโสชุดดำหน่วงเหนี่ยวชิวหลิงสีหน้าแปรเปลี่ยนรีบตะโกนสั่งได้ยินชิว ชิวหลิงพวกเฉาอิงพยักหน้าท่าล่างเพิ่มขยักผู้แก่งกล้าตำหนักเจ็ดผู้สองคนที่ติดสิบอันดับแรกพร้อมกับผู้เฒ่ามู่กูปล่อยโถมปราดมาดุจสายฟ้ากีดขวางพวกเฉาอิงสามคน เวลานี้กำลังถูกสกัดไว้ทั้งหมดฉะนั้นทุกคนได้แต่มองดูผู้เฒ่า ที่โถมทะยานไปทางเซียวเหยียนและเพลิงอัคนีตีสหัสนั้น เซียวเหยียนเจ้ากลับมอบโอกาสทองแก่เราผู้เฒ่าคราหนึ่งแต่เห็นเซียวเหยียนและเพลิงอัคนีตีสหัสอยู่ใกล้แค่เอื้อมรอยยิ้มชั่วช้าฉายวับในดวงตาผู้เฒ่านั้นเปลวเพลิงสีน้ำเงินลุกคืบในฝ่ามือจากนั้นตบฟาดกลางกระหม่อมเซียวเหยียนสุดกำลัง พัวพริบตาที่ผู้เฒ่ามู่กูลงมืออำมหิตพลังแกร่งอันล้ำลึกโอฬารสายหนึ่งแหวฝากอากาศธาตุกระแทกทรวงอกผู้เฒ่ามู่กูอย่างหนักหน่วงพวด การโจมตีเฉียบพลันทำให้ผู้เฒ่ามู่กูหน้าซีดเผือกในพัดในพริบตาเลือดสดกระอักหนึ่งคำตามด้วยแววตนกวาบในดวงตากรีดร้องเสียงหลงเสวียนคงจือ ตำหนักเจดพูดลงทุนไม่น้อยจริงๆถึงกับส่งผู้แก่งกล้ามากมายครับข้างปานนี้ ผู้เฒ่ามู่กูเพิ่งขาดคำซุ้มเสียงชราภาพที่เย็นเฉียบสายหนึ่งพันก้องสะท้อนทั่วบริเวณและขณะที่เสียงชราภาพนี้แพร่ดังห้วงมิติเวิ้งว้างสั่นกระเพื่อมเล็กน้อยตามด้วยเงาร่างสายหนึ่งค่อยๆปรากฏขึ้น การถ่วงเวลาด้านนอกล้มเหลวแล้ว ถอยเห็นว่าเป็นเสวียนคงจือดังคาดผู้เฒ่ามู่กูลูกตาหดวูบกัดฟันแน่นตะโกนสั่งถอยทัพในเมื่อเสวียนคงจือมาถึงพวกเขาก็หมดหวังแล้ว สิ้นเสียงตะโกนผู้เฒ่ามู่กูนำหยกแผ่นสีเงินออกมาจากแหวนบรรจุอย่างรวดเร็วแล้วบี้แตกโดยไม่ลังเลพลังแห่งห้วงอากาศทะลักทลายรอยแยกสีดำสนิทเส้นหนึ่งพลันปรากฏทันทีที่เสวียนคงจือปรากฏกายผู้อาวุโสตำหนักเจดผู้สามคนนั้นต่างสีหน้าแปรเปลี่ยนไม่ต้องรอให้ผู้เฒ่ามู่กูร้องเตือนแผ่นหยกสีเงินก็ปรากฏขึ้นและถูกบีบแตกในทันใดห้วงอากาศพลันปรากฏรอยแยกสีดำหลายเส้น ในเมื่อมาแล้วก็เหลือที่ระลึกไว้สักนิดเถอะ ผู้อาวุโสตำหนักในเห็นผู้อาวุโสตำหนักเจดผู้สี่คนตะบึงหนีอย่างว่องไวเสวียนคงจือเสยยิ้มเย็นชาฝ่ามือพอกำหนึ่งหมัดก็ซัดใส่ทั้งสี่จากคนจากที่ไกลพรวดหนึ่งกำปั้นที่ชกออกข่วงอากาศแตกทลายพลังหมัดสุดสะพรึงสี่สายพุ่งแหวกอากาศด้วยวิถีพิสดารพันลึกกระหน่ำบนทรวงอกทั้งสี่คนพลันเสียงกระดูกแตกหักแพร่ดังฟองเลือดสีแดงสดสี่คำพกพายวะภายในอันแหลกเหลวจำนวนหนึ่งสาดพ่นจากปากทั้งสี่คนภายใต้พลังงานสุดสะพรึงข่มนั้นทั้งสี่คนกระเด็นเข้ารอยแยกสีดำหายลับไม่เห็นเงาภายใต้หนึ่งกำปั้นเซียนยุทธสี่คนพ่ายแพ้ยับเยินพลังฝีมือระดับนี้สมแล้วที่เป็นหนึ่งในสามผู้ทรงอิทธิพลแห่งหอคอยโอสถ เพียงประจันหน้าชั่วแหวบก็กำลาบผู้อาวุโสระดับเซียนยุทธตำหนักเจดผู้สี่คนจนล่าถอยเสวียนคงจือจะเปิดปากเอ่ยวาจากลับสีหน้าแปรเปลี่ยนทันควันเพียงเห็นมังกรยักษ์สีดำม่วงตัวใหญ่โตมโหฬารกลางอากาศนี้ ยามนี้จู่ๆขยายใหญ่ขึ้นเปลวเพลิงสีม่วงดำนั้นพวยพุ่งไม่หยุดยั้งดุจดังภูเขาไฟ เพลิงอัคนีตีสหัสจะระเบิดแล้วและเห็นร่างมังกรยักษ์พองขึ้นอย่างรวดเร็วต่อให้คนตะบะแข็งอย่างเสวียนคงจือยังสูดไอเย็นเฮือกหนึ่งเบาๆไม่ได้ คลืดในห้วงมิติเวิ้งว้างร่างมหึมาของเพลิงอัคนีตีสหัสกำลังพองขึ้นอย่างว่องไวใต้ศีรษะมังกรเปลวเพลิงสีดำม่วงยาวพันฟุตสายหนึ่ง พวยพุ่งทะลักทลายพริบตาเดียวสาดซัดออกเป็นวงเล็กๆและการปะทุยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดลงได้โดยง่าย การปะทุเปลวเพลิงที่ยิ่งใหญ่ปานนี้ต่อให้เป็นเสวียนคงจือก็ต้องหน้าถอดสีเขาสามารถรับรู้สึกได้เพลิงอัคนีตีสหัสคล้ายจะสาดพ่นเปลวเพลิงที่มันดูดซุบดูดซับมาช่วยชีวิตออกมาทั้งหมด เกิดอะไรขึ้นเสวียนคงจือหันควับไปทางตำแหน่งของเซียวเหยียนเห็นอีกฝ่ายและอัคคีต้นกำเนิดของเพลิงอัคนีตีสหัสล้วนตกสู่ความเงียบงันพริบตานั้นพลันแจ่มแจ้งสีหน้าทวีความเครียดเคร่ง ประชันจิตวิญญาณเจ้าหนุ่มนี่จะขวัญกล้าเกินไปแล้ว เปรี้ยงห่วงเสวียนคงจีคุ้นคริสลำท่อนตัวหนึ่งของมังกรยักษ์ระเบิดแตกในที่สุดเปลวเพลิงสีม่วงดำสุดสยองซัดตลบกลางห้วงมิติเวิ้งว้างดุจไฟลามทุ่งอุณหภูมิร้อนจัดทำให้ภายในดาราจักรแห่งนี้กลายเป็นทะเลเพลิงในบัดดล ขณะเคลื่อนขณะคลื่นอัคคีสีดำม่วงนั้นโหมซัดในรัศมีสิบฟุตรอบกายเซียวเหยียนกับเพลิงอัคนีตีสหัสกลับแยกย้ายกระจายออกเหลือที่พื้นที่ว่างไว้ไว้ส่วนหนึ่งจากนั้นไหลสู้ไปทางอื่น ชิวหลิงพาพวกเขาออกไปก่อน รู้สึกรู้สึกถึงอุณหภูมิที่ร้อนระอุขึ้นในทุกขณะในราชาจักรนั้นสีหน้าเสวียนคงจือทวีความเคร่งเครียดเพลิงอัคนีตีสหัสดูดซับพลังแห่งดวงดาวมาช้านานพลานุภาพที่ปะทุออกย่อมน่ากลัวเป็นธรรมดาสถานที่นี้ต่อให้เป็นเขาก็ไม่กล้าอยู่นานเพราะต่อให้ปานยุทธแก่งกล้าปานใดก็ยากจะทานทนอุณหภูมิที่สุดสะพรึงของเพลิงอัคนีตีสหัสได้ ได้ยินดังนั้นชิวหลิงพยักหน้าขึงขังโบกแขนเสื้อตวัดเอาพวกเฉาอิงสามคนโถบปราดไปยังทางออกดาราจักรอย่างรวดเร็วอาจารย์ ยังมีเซียวเหยียนอีกนะ ขณะถูกกระแสลมพัดผ่านเฉาอิงร้องบอกเสวียนคงจือมุ่นคิ้วแน่นสายตาจ้องเขม็งเซียวเหยียนที่ยังอยู่ในเปลวเพลิงสีดำม่วงทะเลเพลิงรอบ โดยรอบคล้ายมีสติปัญญาก็มิปานกลับไม่ได้หลั่งไหลเข้ามาทางเขาหากทว่ารั้งรออยู่ในสถานที่เช่นนี้นานเข้าอุณหภูมิร้อนจัดกลับทำให้เขาจบชีวิตได้ พาเขาออกไปตอนนี้อืมสองจิตสองใจอยู่ครู่หนึ่งเสวียนคงจือกัดฟันในที่สุดแม้การทำลายสภาวะเซียวเหยียนดำรงอยู่จะสร้างความบาดเจ็บแก่เสียหายแก่เขาอยู่บ้างแต่เวลานี้ไม่มีหนทางอื่นแล้วตัดสินใจได้ดังนั้นเสวียนคงจือปราดร่างไปทางเซียวเหยียนทว่าขณะจะลงมือพลันแสงทองสายหนึ่งพุ่งมาตามด้วยหนึ่งหมัดต่อยใส่ศีรษะเต็มเหนียว การจู่โจมกระทันหันทำให้เสวียนคงจือมุ่นคิ้ววูบแขนเสื้อโบกสะบัดประทะกับเงาคนสีทองนั้นสะเทือนอีกฝ่ายกระเด็นกลับไปครั้นเหลือบมองพบว่าเป็นหุ่นเชิดที่เคยต้านรับสายฟ้าโอสถแทนเซียวเหยียนตัวนั้น น่าตายนัก พินิจจากสภาพชัดเจนว่าหุ่นมารฟ้าเห็นเขาเป็นศัตรูปราศจากคำสั่งของเซียวเหยียนหุ่นมารฟ้าที่สติ สติปัญญาต่ำเตี้ยเรี่ยดินจึงคุ้มกันเซียวเหยียนอย่างขันแข็งไม่ว่าความเคลื่อนไหวใดๆเป็นผลร้ายต่อเซียวเหยียนล้วนจะถูกมันตอบโต้ในฐานะข้าศึกทั้งสิ้น แม้กล่าวว่าหุ่นมารฟ้าตัวหนึ่งยังไม่ร้ายกาจพอจะยับยั้งเสวียนคงจือแต่หนึ่งท่าโจมตีเมื่อคู่กลับทำให้ฝ่ายหลังเสียโอกาสสุดท้ายไปเพราะร่างมังกรยักษ์ในความเวิ้งว้างนั้นยามนี้ระเบิดแตกอีกท่อนหนึ่งเสียงดังเปรี้ยง คลืดลำตัวหนึ่งท่อนระเบิดกระจุยเปลวเพลิงสีดำม่วงโหมประทังมาทางเสวียนคงจืออย่างคลี่ฟ้าคลุมดินประหนึ่งมังกรไฟแผ่คำรามความรู้สึกสะพรึงของคลื่นอัคคีที่สาดลงมาเสวียนคงจือขมวดคิ้วแน่นมองเซียวเหยียนด้านล่างอย่างชั่งใจหากตอนนี้ยังไม่ออกไปเกรงว่าเซียวเหยียนจะเคราะห์ร้ายมากกว่าดี ยังไม่รีบไปอยู่รอความตายหรือเจ้าเด็กนั่นพิสดารพลึกน่าจะไม่เป็นไรขณะเสวียนคงจือลังเลผู้เฒ่าชิงวาก็หมดปัญญาทนอุณหภูมิที่นี่เช่นกันรีบถลันไปยังทางออกดาราจักรขณะเฉียดผ่านข้างกายเสวียนคงจือยังคงไม่ลืมไม่ลืมที่จะเร่งร้อน หลังผู้เฒ่าชิงวาจบคำไม่นานลำตัวส่วนล่างของเซียวเหยียนจู่ๆมีแสงอัคคีสีเขียวใสทอดยาวออกมาแสงอัคคีประหนึ่งโคมครอบค่อยๆแผ่กระจายคลี่คลุมทั่วสะพางกาย ไฟวิเศษงั้นเหรอเห็นเช่นนั้นเสวียนคงจือค่อยเบาใจพินิจจากรูปการเห็นว่าเซียวเหยียนมีแผนของตนเองจากที่ผ่านๆมาเซียวเหยียนก็พิสูจน์ให้เห็นว่าเขาไม่ใช่ชนชั้นหุนหันมุทะลุ เฮ้อเจ้าหนุ่มในเมื่อเจ้าตัดสินใจแน่วแน่แล้วเช่นนั้นก็ภาวนาให้ตัวเองโชคดีเถอะถอนใจเฮือกหนึ่งเสวียนคงจือไม่รอช้าบุนตัวทะยานไปยังทางออกดาราจักรห่วงท่าร่างวูบวาบสายตากลับเหลือบเห็นผู้แก่งกล้าตำหนักเจ็ดผู้สองคนที่ติดสิบอันดับแรกสองคนนี้ไม่มีแผ่นหยกข่วงอากาศเหมือนผู้เฒ่ามู่กูนั้นท่านั้นได้แต่หนีตายอย่างมหายกรรม การสร้างความวุ่นวายของตำหนักเจดภูตเสวียนคงจือยังคุ้นแค้นไม่หายเห็นสองคนนั้นทำลับๆล่อๆจึงแค่นเสียงดังฮือแขนเสื้อตวัดวูบพลังแก่งสายหนึ่งแผ่พุ่งตลบเอาสองคนนั้นไว้ภายในแล้วเหวี่ยงใส่ทะเลเพลิงสีม่วงดำด้านหลัง อากทันทีที่ตกสู่ทะเลเพลิงผู้แก่งกล้าตำหนักเจดพูดผู้เคราะห์ร้ายสองคนนั้นกรีดร้องโหยหวนเร่งระดมปานยุทธในกายเป็นการใหญ่ทว่าเพียงสิบกว่าวินาทีปานยุทธก็ถูกเปลวเพลิงเขมือบสิ้นพริบตาเดียวร่างของทั้งคู่กลายเป็นเถ้าธุลีกระจัดกระจายหายไป โหดจริงๆผู้เฒ่าชิงวาเห็นเข้าพลันยกนิ้วโป้งให้เสวียนคงจือแต่ไม่ทันขาดคำก็รู้สึกร้อนเผาไปทั่วทั้งร่างยามนั้นกรีดร้องเสียงพิลึกไม่กล้าพิลี้พิไลผุนผันตะบึงไปยังทางออกดาราจักร เสวียนคงจือเหลียวหน้ากลับมามองดูทะเลเพลิงสีม่วงที่อบอวลทั่วดาราจักรนั้น ในทะเลเพลิงดวงแสงสีเขียวใสราวกับใบไม้หนึ่งกลางมหาสมุทรล่องลอยเคว้งคว้างไม่ทราบจะแหลกสลายเมื่อใด เฮ้อเจ้าหนุ่มถัดจากนี้ต้องขึ้นกับวาสนาของเจ้าแล้ว พึมลำพึงลำพันในใจเสวียนคงจือไหวกายวูบพุ่งไปยังทางออกของดาราจักรแล้วผุบออกไปทันทีคอยหลังคนสุดท้ายทะลวงออกจากดาราจักรห้วงมิติเวิ้งว้างผืนนี้ตกสู่ความสงัดโดยสมบูรณ์เปลวเพลิงสีดำม่วงดุจทะเลเพลิงก็มิปานเอิบอาบทุกซอกทุกมุมของดาราจักรอุณหภูมิสุดสยองทำให้ห้วงอากาศปรากฏการบีดเบี้ยว ในเมืองต้านเฉินยังคงเห็นซากปรักหักพังอยู่บ้างชัดเจนว่าก่อนหน้านี้ผ่านศึกใหญ่สนามหนึ่ง น่านฟ้าเหนือหอคอยโอสถประตูห้วงอากาศสีเงินสั่นกระเพื่อมตามด้วยเงาคนหลายสายทยอยออกโผล่ออกมาอย่างทุลักทุเลพร้อมกันนั้นยังมีเปลวเพลิงสีม่วงดำที่ร้อนระอุพวยพุ่งออกมาเป็นครั้งคราวทำเอาผู้เห็นต้องอ้าปากตาค้าง ปิดดาราจักรเงาร่างเสวียนคงจือทราทราออกจากห้วงอากาศชำเลืองด้านในแวบหนึ่งกลับเห็นคลื่นอัคคีสีดำม่วงสาดซัดมาด้วยความเร็วสูงอย่างนั้นตวาดสั่งด้วยสีหน้าเคร่งครัด ได้ยินเสียงตวาดของเขาสวีเสวียนอี้และเทียน เทียนเล่ยจือด้านข้างผงะงันแต่เห็นแววขึงขังบนหน้าเสวียนคงจือจึงไม่สอบถามให้มากความเร่งสลับท่ามือโดยพลันห้วงอากาศผันผวนเป็นละลอกตามด้วยประตูใหญ่สีเงินนั้นพร่าพรายสลายไปคลืดจังหวะที่ประตูใหญ่สีเงินสลายไปคลื่นอัคคีสีดำม่วงผ่าซาซัดออกมาแผดเผาผู้แก่งกล้าหอคอยโอสถที่อยู่ใกล้ๆนั้นจนถอยล่นไปพร้อมกับเสียงโอดครวญดังระงม เกิดอะไรขึ้นเสวียนอี้และเทียนเล่ยจือตกใจกับภาพที่เห็นรีบร้องถาม ร่างต้นของเพลิงอัคนีตีสหัสระเบิดเปลวเพลิงที่ดูดซับชั่วชีวิตออกมาทั้งหมดตอนนี้ดาราจักรเต็มไปด้วยทะเลเพลิงพวกเราต้องเสริมแกร่งตาผนึกไม่เช่นนั้นดาราจักรแตกทลายขึ้นมาทั่วทั้งเมืองเซินต้านจะพินาศทันทีเสวียนคงจือกล่าวเสียงเครียดพอฟังเสวียนอี้และเทียนเล่ยจือเธอถอดสีทันใดพลังแห่งดวงดาวที่เพลิงอัคนีตีสหัสดูดซับไว้นานแรมปีจะเป็นผนึกที่รูปร่างใหญ่โตมโหฬารได้นั้นบัดนี้ปะทุออกมาทั้งหมดพลานุภาพน่าจะสยดสยองปานใด จริงด้วยแล้วเซียวเหยียนล่ะ เสวียนอี้ตากวาดตามองพลันผงถามเสวียนคงจือนิ่งไปอึดใจก่อนกล่าวยังอยู่ในราราจักร ท่านว่าไกลฉันไหนไม่พาเขาออกมาด้วยล่ะเสวียนอี้เกลี้ยวกราด เขากำลังเปิดศึกจิตวิญญาณกับอัคคีต้นกำเนิดของเพลิงอัคนีตีสหัสเห็นได้ชัดว่าใช้โอกาสนี้หลอมหล่อหลอมฝ่ายหลังถ้าพาเขาออกมาเกรงจะเป็นผลเสียต่อเขาใหญ่หลวง เสวียนคงจือกล่าวเสียงสะท้อนใจ เป็นผลเสียต่อเขาอย่างไรอย่างไรก็ดีกว่าตายในนั้นนะเสวียนอี้ยังปั้นหน้าโกรธขึงเซียวเหยียนเป็นศิษย์เก่าของเย่าเหลาไอ้เป็นศิษย์ของเย่าเหลาหากภายภาคหน้าเย่าเหลาเป็นอิสระและทราบว่าเซียวเหยียนตายในดาราจักรของเมืองเซิ่งต้านด้วยนิสัยของเขาต้องตัดสัมพันธ์กับหอคอยโอสถแน่นอนถึงขั้นนั้นยังอาจยกพลมาถล่มอีก เจ้าก็อย่าโมโหไปเลยเซียวเหยียนอยู่ในช่วงเปิดศึกจิตวิญญาณก็จริงแต่ยังสามารถรับรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงภายนอกได้ในเมื่อเขาไม่อยากล่าถอยคิดว่าคงมีแผนอะไรในใจเขาไม่ใช่คนหุนหันพลันแล่น เทียนเหลยจือด้านข้างเอ่ยปลอบเสวียนคงจือยิ้มเจือนวางใจเจ้าหนุ่มนั่นมีไฟพิเศษหลายชนิดต่อให้เพลิงอัคนีตีสหัสปะทุถึงขีดสูงสุดในเวลาสั้นๆยังคงทำอะไรเขาไม่ได้ถึงตอนนั้นรอให้ดาราจักรสงบลงข้าจะไปพาเขาออกมาเอง เพราะว่าตอนที่ท่านเข้าไปเขาจะไม่เหลือขี้เถ้ากองหนึ่งนิสัยของเย่าเฉินท่านไม่รู้เหรอเดือดดาลขึ้นมาก็ทำอะไรได้ทั้งสิ้นน่ะเสวียนอี้มองดูจุดที่ปิดตะปิดกั้นดาราจักรแวบหนึ่งก่อนสะบัดแขนเสื้อหมุนตัวเดินไปที่หอคอยโอสถอย่างฉุนเฉียวเสวียนคงจือเทียนเล่ยจือเห็นเช่นนั้นได้แต่ส่ายหน้าอ่อนใจ ท่านว่าอะไรนะเพลิงอัคนีตีสหัสในดาราจักรระเบิดงั้นเหรอและเซียวเหยียนยังอยู่ในนั้นเหรอ ภายในห้องหนึ่งของหอคอยโอสถเซียวอีเซียนจ้องมองดูผู้สูงวัยผมขาวตรงหน้ามือนวลผ่องฟาดโต๊ะข้างกายแหลกเป็นผุยผงลุกยืนพรวดดวงหน้างามระออยามนี้อาบรังสีพิฆาตที่ไม่ปรากฏมานานเซียนยุทธเทียนหัวด้านข้างสีหน้าแปรเปลี่ยนเช่นกัน เห็นเซียวอีเซียนมีปฏิกิริยารุนแรงเช่นนี้ชิวหลิงหัวเราะขืดคำหนึ่งประสานมือกล่าวว่า ไม่ใช่ไม่ช่วยเซียวเหยียนออกมาแต่ขณะนั้นเขากำลังทำสงครามจิตวิญญาณกับอัคคีต้นกำเนิดของเพลิงอัคคีตีสหัสหากพาเขาออกมากลางคันจะสร้างความเสียหายรุนแรงแก่ตัวเขาบวกกับหุ่นเชิดตัวนั้นคอยคุ้มกันข้างกายไม่ยอมให้ใครแตะต้องตัวเขาแม้แต่น้อยเลย ด้วยความสามารถของผู้ทรงอิทธิพลหอคอยโอสถหุ่นเชิดแก่งกล้าวปานใดก็ต้านเขาไม่อยู่กระมังเซียวอี้เซียนกล่าวเสียงขุ่นขึงแม้นางไม่ทราบสถานการณ์ภายในดาราจักรแต่จากบรรยากาศตึงเครียดในหอคอยโอสถก็พอจะรู้สึกได้ว่าสถานการณ์นั้นไม่สู้ดีและเซียวเหยียนอยู่ในนั้นตามลำพังต้องเคราะห์ร้ายมากกว่าดีแน่นอน เผชิญกับการคาดคั้นของเซียวอี้เซียนชิวหลิงถอนใจเฮือกหนึ่งกล่าวว่า พวกท่านรอประธานบอกแล้วรอให้อีกสองสามวันหากสถานการณ์ในดาราจักรสงบลงเล็กน้อยพวกเขาจะเข้าไปใหม่แล้วพาเซียวเหยียนออกมา แล้วถ้าถึงตอนนั้นเข้าไปแล้วไม่หาคนไม่เจอล่ะ เซียวอีเซียนฉุนจัดแม้แต่พวกเสวียนคงจือยังไม่กล้าเข้าดาราจักรในตอนนี้เซียวเหยียนอยู่ในนั้นจะมีโอกาสรอดงั้นเหรอ คิดถึงตรงนี้เพลิงโมหะลุกท่วมกลางใจเซี่ยวอี้เซียนและระหว่างที่นางบันดาลโทสะจือเหยียนด้านข้างกลับแอบกระตุกแขนเสื้อข้างนางกระซิบว่าวางใจเสี่ยวเหยียนยังไม่ตายข้ารู้สึกได้ พอฟังเซี่ยวอี้เซียนชะงักงันตาคู่งามจ้องมองจือเหยียนด้วยความสงสัยอึดใจถัดมาสีหน้าทะมึงทึงค่อยผ่อนคลายจือเหยียนแม้ซุกซนแต่ทราบว่าอะไรควรไม่ควรและนางกับเซียวเหยียนสนิทกันมากหากเซียวเหยียนเกิดเหตุร้ายอันใดนางต้องไม่นิ่งเฉยเช่นกัน สามวันจากนี้ข้าจะไปหาประธานของพวกท่านถึงตอนนั้นหากพวกเขาไม่ยอมเปิดดาราจักรพวกเราจะบุกเข้าไปเซียวอี้เซียนสะบัดแขนเสื้อกล่าวเสียงก้าว เฮ้อเออเมื่อเป็นเช่นนี้เราผู้เฒ่าก็ขออำลาก่อนชิวหลิงยิ้มเจือนได้แต่พยักหน้ารับคำเซียวอี้เซียนกำลังเลือดขึ้นหน้าหากเขายังพูดมากอีกคงได้ต่อยตีกันจริงๆยามนั้นไม่กล้าอยู่ต่อประสานมือคำนับแล้วล่าถอยออกจากห้องทันที เขาอยู่ในดาราจักรแล้วเจ้าไปสัมผัสได้อย่างไร พอชิวหลิงรับไปเซียวอี้เซียนหันขวับมาถามจือเหยียน ข้าเป็นคนประทับตามังกรไว้ในร่างเขาเองและเขาถ้าเกิดเขาประสบเหตุร้ายตามังกรบนมือเขาจะหายไป และในมือข้าก็จะหายตามไปด้วยจือเหยียนแบสองมือเพียงเห็นตรงอุ้งมือมีตรายันสีทองดวงหนึ่งยามนี้ตรานั้นยังเรืองแสงสีทองจางๆตรามังกรไม่เพียงไม่หายไปซ้ำยังเปล่งแสงสีทองนี่บ่งชัดว่าเขายังอยู่ดีและไม่มีอันตรายถึงชีวิตจือเหยียนกล่าวเสียงหนักแน่นเห็นเช่นนั้นเซียวอีเซียนค่อยคลายใจนิ่งคิดเล็กน้อยก่อนเบือนสายตาไปทางน่านฟ้าเหนือหอคอยโอสถเวลานี้ตรงนั้นมีผู้กล้าหอคอยโอสถรักษาการแน่นหนา แต่ถึงกระนั้นก็ไม่อาจให้เซียวเหยียนอยู่ในสถานที่เช่นนั้นตามลำพังอีกสามวันถ้าเขายังไม่ออกมาไม่ว่าอย่างไรก็ต้องให้สามผู้ทรงอิทธิพลนั้นเปิดประตูดาราจักรอีกครั้งให้ได้การปะทุของเพลิงอัคนีตีสหัสทำให้โลกภายนอกเกิดความวุ่นวายในดาราจักรกลับนิ่งเงียบผิดวิสัยเปลวเพลิงสีดำม่วงเอิบอาบทุกซอกทุกมุมของดาราจักรและลุกโหมร้อนแรงตลอดเวลาดาราจักรทั้งผืนเหมือนกับเตายักษ์ในอากาศธาตุเต็มไปด้วยไอร้อนผู้แก่งกล้าทั่วไปต่อให้สูดดมแค่เฮือกหนึ่งเกรงว่าจะลุกไหม้เสียงดังพรึบกลายเป็นลูกไฟในพริบตาการปะทุของเพลิงอัคนีตีสหัสครานี้ทำให้ดาราจักรทั้งผืนกลายเป็นแดนมรณะอย่างแท้จริง กลางทะเลเพลิงสีดำม่วงที่กว้างไกลไร้ขอบเขตนั้นมีแสงสีเขียวจุดหนึ่งวูบวาบลำไลเมื่อเข้าใกล้จึงพบว่านั่นคือโคมอัคคีสีเขียวในนั้นมีเงาร่างสายหนึ่งนั่งขัดสมาธิสองตาปิดสนิทหุ่นมารฟ้าสีทะสีทองอร่ามอยู่ข้างหนึ่งกำลังยืนตะหง่าด้วยสีหน้าไร้ความรู้สึก เงาร่างนั้นขัดสมาธิอยู่แน่นอนก็คือเซียวเหยียนเขาในยามนี้ไม่ต่างจากสมถะเท่าเข้ายานร่างกายแน่วนิ่งไม่ไหวติงแม้แต่กลิ่นอายที่แผ่ซ่านออกมายังค่อนข้างเบาบางและดูไปคล้ายคนใกล้ตายที่นี่คืออาณาเขตเวิ้งว้างที่ตลบอบอวลด้วยเปลวเพลิงสีดำม่วงนี่เป็นเหมือนดาราจักรทุกประการแต่หนึ่งเดียวที่แตกต่างก็คือไม่เพียงเงียบไม่เงียบงันปานนั้นตรงข้ามกับมีเสียงคำรามโกรธกริ้วและเสียงปะทุแพร่ดังเป็นระยะ ทอดสายตามองดูของที่มาของเสียงนั้นเพียงเห็นโคมอัคคีสีเขียวยืดขยายออกมาในโคมอัคคีนั้นร่างพร่าเรือนของเซียวเหยียนนั่งขัดสมาธิอยู่บนฐานบัวที่ผนึกขึ้นจากเปลวเพลิงสีเขียวโดยไม่กระดิกตัวแม้แต่น้อยไม่ว่าเปลวเพลิงสีดำม่วงภายนอกจะปะทุดุเดือดปานใดสีหน้าก็ไม่เคยปรวนเปร เปรี้ยงลำอัคคีสีดำม่วงขนาดใหญ่เป็นสายๆพุ่งกระหน่ำโคมอัคคีสีเขียวนั้นอย่างแรงทำให้ฝ่ายหลังสั่นสะเทือนเป็นวงกระเพื่อมทว่าจนแล้วจนรอดก็มิอาจทำลายลง เจ้ามนุษย์ต่ำช้ากล้าออกมาชี้แนะชะตาชี้ชะตาต่อข้า อะไรวะเนี่ยกล้าออกมาชี้ชะตากับข้าหรือไม่ ทำลายแนวป้องกันของเซียวเหยียนไม่สำเร็จเสียทีบวกกับอุณหภูมิร้อนระอุโดยรอบเพลิงอัคนีตีสหัสเริ่มหงุดหงิดเสียอารมณ์ไม่ทราบเพราะเหตุใดมันรู้สึกได้ลางๆพลังของตนคล้ายกับกำลังลดลงตามกาลเวลาที่หมุนเวียนเปลี่ยนผันและที่ทำให้มันตกใจก็คือพละกำลังของเซียวเหยียนในโคมอัคคีกลับเพิ่มสูงขึ้นด้วยระดับความเร็วที่เอื้อนเอ่ยสุดขีดสภาพคล้ายๆกับพลังในกายกำลังถ่ายทอดไปที่เซียวเหยียนด้วยวิธีอันแปลกประหลาด ความเปลี่ยนแปลงนี้เกิดขึ้นนี้แม้เชื่องช้าอย่างยิ่งทว่ากลับดำรงอยู่อย่างจริงแท้แน่นอนหากปล่อยให้สภาวะคนหนึ่งลดอีกคนหนึ่งเพิ่มเช่นนี้ดำเนินต่อไปช้าเร็วต้องมีสักวันที่จะกดกำราบเซียวเหยียนไม่อยู่และเมื่อถึงตอนนั้นเซียวเหยียนก็จะเริ่มตอบโต้ ความเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้เพลิงอัคนีตีสหัสรู้สึกงุนง่านกระวนกระวายแต่ไม่ว่ามันจะท้าทายและโจมตีอย่างไรเซียวเหยียนยังคงหดหัวอยู่ในโคมอัคคีปราศจากท่าทีตอบโต้แม้แต่น้อย คือคือ ความหงุดหงิดทำให้เพลิงอัคนีตีสหัสอาละวาดหนักขึ้น มันโหมจู่โจมโคมอัคคีอย่างหนักแต่ผลลัพธ์ที่ได้มันกลับทำให้มันยิ่งร้อนรนกว่าเดิมสำหรับสาเหตุที่เพลิงอัคนีตีสหัสทวีความคุ้มคลั่งนั้นเซียวเหยียนเริ่มสังเกตเห็นได้เช่นกันพละกำลังของฝ่ายแรกค่อยๆถ่ายเทเข้ามาในกายตนตามกาลเวลาที่ผ่านไปเรื่องพิสดารพันลึกเช่นนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับตามังกรก็เหมือนกับที่จือเหยียนบอกตรามังกรที่นางประทับไว้วิจารณ์ในด้านคุณภาพยังสูงกว่าตามังกรที่อยู่ในเพลิงอัคนีตีสหัสบางทีอาจจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้พละกำลังของฝั่งทั้งสองฝ่ายเกิดปรากฏการณ์คนหนึ่งเพิ่มคนหนึ่งลดก็เป็นได้ หลังกระจ่างแจ้งในสิ่งเหล่านี้เซียวเหยียนกลับคลายใจถึงที่สุดด้วยพลังฝีมือของเขาในตอนนี้ใครจะพิชิตเพลิงอัคนีตีสหัสคือเรื่องที่จะแทบเป็นไปไม่ได้แต่โชคดีภายใต้การป้องกันอย่างสุดกำลังอัคคีต้นกำเนิดที่ตกสู่สภาวะโรยแรงจึงทำอะไรเขาไม่ได้เวลานี้สิ่งเดียวที่เขาต้องทำก็คือเฝ้าคอยอย่างใจเย็นรอให้เพลิงอัคนีตีสหัสถ่ายทอดเข้าร่างจนหมดถึงตอนนั้นค่อยกระหน่ำซ้ำเติมต้องพิชิตมันอย่างราบคาบได้แน่นี่ก็คือโอกาสหนึ่งที่จะประสบผลสำเร็จผลีผลามเพียงนิดจะหมดโอกาสทันทีทั้งที่ยังทำให้สถานการณ์กลับตาลปัตรเมื่อคิดถึงว่าจะต้องถูกเพลิงอัคนีตีสหัสควบคุมหลังเพลี่ยงพล้ำเซียวเหยียนอดตัวสั่นไม่ได้หากเป็นเช่นนั้นจริงมิสู้ตกตายให้สิ้นเรื่องฉะนั้นเรื่องกล่าวมาอย่างเรื่องที่กล่าวมานั้นอย่างไรก็แพ้ไม่ได้เป็นอันขาด แม้ระหว่างนี้จำเป็นต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานกว่าเซียวเหยียนจะถึงพร้อมด้วยพละกำลังที่ตอบโต้ทว่าตอนนี้ไม่มีทางเลือกอื่นมีเพียงสงบจิตใจชัยชนะต้องเป็นของเขาอย่างแน่นอน และหลังการเคี่ยวกรำมานานหลายปีอารมณ์กระวนกระวายย่อมไม่เกิดขึ้นบนตัวเซียวเหยียนในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนี้ทุกสิ่งล้วนดำเนินไปในทิศทางที่เป็นประโยชน์ต่อเซียวเหยียนเพียงรอวันปะทุมาถึงขีดสุดเท่านั้น ในอาณาเขตจิตวิญญาณไม่มีแนวคิดด้านเวลาฉะนั้นเซียวเหยียนจึงหาทราบไม่ว่าคืนวันผ่านไปนานเท่าไหร่แล้วหนึ่งเดียวที่เขารู้ก็คือเพลิงอัคนีตีสหัสข้างนอกนั่นกำลังอ่อนแรงลงทุกวันแต่เขากลับเปี่ยมพลังยิ่งขึ้นทุกที เมื่อเวลานานเข้าอารมณ์ฉุนเฉียวในดวงตาเพลิงอัคนีตีสหัสเริ่มจางหายสิ่งที่มาแทนที่ก็คือสีสันแห่งความหวั่นหวานและรู้ดีเวลายิ่งยืดเยื้อยิ่งไม่เป็นผลดีต่อมันแต่เผชิญกับการป้องกันของเซียวเหยียนที่แน่นหนาประหนึ่งกระดองเต่านั้นทำให้มันบังเกิดความรู้สึกท้อแท้อย่างช่วยไม่ได้การโจมตีของมันเริ่มเย่อหย่อนและแต่การป้องกันของเซียวเหยียนกลับทวีความเข้มแข็งการประลองสนามนี้สิ่งที่ต้องทดสอบก็คือความมุ่งมั่นและความทรหดอดทน การเวลาหลั่งไหลดังเม็ดทรายพลูผ่านง่ามนิ้วในห้วงมิติเวิ้งว้างเซียวเหยียนยากจะคำนวณเวลาหนึ่งเดียวที่เขาทำได้ก็คือกำหนดสมาธิสงบจิตใจและแล้วการเฝ้ารออันแห้งแล้งน่าเบื่อก็ยุติลงในชั่วขณะใดขณะหนึ่ง กลางอาณาเขตแห่งจิตวิญญาณเซียวเหยียนหลับตาแน่นค่อยๆลืมตาขึ้นครั้งนี้ในดวงตาของเขาปราศจากความอ่อนโยนเฉกเช่นที่ผ่านมามีเพียงรอยยิ้มอันชืดชา ตอนนี้ถึงตาข้าแล้ว เซียวเหยียนนั่งขัดสมาธิบนฐานบัวมองดูเพลิงอัคนีตีสหัสที่ทรุดโทรมอย่างยิ่งนอกโคมอัคคีระบายยิ้มบางกลิ่นอายดุทมิฬประหนึ่งมรสุมซัดตลบออกมาทันใด เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่หกนะครับแหมเป็นต่อไปเรียบร้อยแล้วนะก็ไม่นานแล้วสินะอย่างนี้โอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ตามรับฟังนะครับอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ
之末，我只是朱砂点。曾经的奚落和嘲讽，因异国蔓延，无争无言不变。